ใส่ปลาเข้าไปครับหักเลยครับเทียมครับกระเทียมใส่เข้าไปครับ หอมหัวแดงครับ มะขามเข้าไปครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับnonghan Channel นะครับ นี่เราจะมาตำน้ำพริกปลาจิ๊กโก้นะครับปลาหัวขาดนะครับ ส่วนผสมเราก็จะมีพริก พริกป่นนะครับเราคั่วแล้วนะครับเราตำ ปลาจิ๊กโก้หรือปลาหัวขาดนะครับ หอมหัวแดงครับเรา กระเทียมครับ น้ำมะขามนะครับ ตาลทรายนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ แล้วชูรสนะครับ เกลือครับ เราจะทอดปลาก่อนนะครับเอาปลาใส่นะครับไฟไม่ต้องแรงนะครับ ทอดให้มันกรอบๆข้างในจะได้ตำง่ายๆนะครับ อย่าให้มันกรอบจนเกินไปนะครับ มันจะ ไหม้เอ้ยอย่าให้มัน กรอบจนเกินไปมันจะขมนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับเนี่ย พอเขาตากมานะ เอานะครับ มันสุกแล้ว เดี๋ยวเราเอามาพักไว้ครับ แล้วไส้ประมาณห้าตัวนะครับ กระเทียมกันนะครับ กรอบจนเกินไปนะครับมันจะขมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป พักให้มันเย็นนะครับ ใส่ปลาเข้าไปครับหักเลยครับจะได้ตำง่ายๆ มันกรอบเลย เราก็จะมาตำนะครับ ตำให้มันละเอียดนะครับ ตำให้ละเอียด ตำเท่าที่มันแหลกนะครับ เพราะเราไม่มีเครื่องบดนะครับ เพราะเราได้ใส่เครื่องมันไม่มีเครื่องบดครับเราที่แหลกนะครับเราจะเอาไปพักไว้ก่อน กระเทียมครับกระเทียมใส่เข้าไปครับ เราก็จะเอาเท่าที่มันแหลกนะครับ เราก็จะมาพักไว้ก่อนนะครับ หอมหัวแดงครับ เราจะมาพักไว้น้ำมะขามเข้าไปครับ น้ำตาลทรายครับ เกลือครับ ซอสปรุงรสนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องแรงนะครับ ให้น้ำตาลทรายมันละลาย อะไรครับ ก็พริกใส่เข้าไปนะครับ สองทัพพีนะครับ เนื้อปลาครับ คนให้มันเข้ากันนะครับไฟไม่ต้อง แรงเกินกัน กระเทียมใส่เข้าไปครับหอมหัวแดงครับ ชูรสครับ ใส่ครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ กินได้นานนะครับทำไว้ เราจะไปตักใส่จานนี้ น้ำพริกปลาจิโก้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ